หลายเมนูแล้วก็แกงอ่อมไก่แล้วก็ซุปมะเขือค่ะ
อู้หญ้าอังกฤษแล้วเนาะนี่เนาะครับหญ้ามาเลบ่ครับนี่
แม่นค่ะอลังการงานสร้างค่ะพี่น้องเอาลงบ่อแล้วเอานอนในหันเลยล่ะ
อืม
มันแมนอยู่บ่
เอาเด้อครับเด้อเด้อ
อันนี้บ่อตัวน้อยบ่ครับ
ตัวเล็กสองร้อยห้าสิบตัว
ไว้ ว่างไว้จังสันเลยแม่นบ่โอเคปะเข้าเมื่อเออบ่แมน
อะไรวะ
โอ
ลอยเป็นเรือเลย
้
อันนี้ตัวเล็กสองสองร้อยห้าสิบตัวบ่
แม่นครับ
แม่น
กล่องละสองร้อยห้าสิบตัว
อ๋อมีสองกล่องเนาะค่ะเนาะจากชัยวัฒน์ฟาร์มเนาะค่ะพี่น้องเมืองกบเพิ่นนี่แข็งแรง
ครับ
สองร้อยห้าสิบตัว
ไร้โรค ไร้บ่ปราศจากโรคไร้โรคไร้
ไล่ลูกไล่ ไล่ลูกไล่
เอาเบิ่งเด้อครับว่ามันสิตัวใหญ่ปานไหน
โอ้ปลูกหญ้าใส่กำลังงามตัวนี้พอดีได้ให้กบส้น
แม่นค่ะ แต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นกว่านี้เด็กกระโดดออกแท้ละ
บ่ บ่คิดว่ามันสิใหญ่บ่คิดว่ามันสิใหญ่เพราะว่ามัน
บ่หวานสิยาวบ่ครับ
บ่คิดว่ามันขนาด
อ้าวเอาพ่อแม่พี่น้องตั้งตาตั้งใจรอแล้ว
เอาเด้อ แทนแทนแทน
กบถ้าแม่นเพิ่นขายกะไซส์ละสามบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นน้องป๊อปนะคะ
อ่า
พี่น้องจากชัยวัฒน์ฟาร์มเด้อค่ะเพิ่นส่งมาให้ผู้จัดการเลี้ยงฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มัดละแกะตัว
โอ
ปุ้
้
ย
ย
สามบาทใส่สวย
นี่บ่ใส่สามบาท
ใส่ ใส่สามบาทใหญ่อยู่ได้ครับ
โอ้ยบ้านเฮาขายห้าบาทพุ่นเด้ดิ
นี่
เออเต้นโดงเดงโดงเดง
บ้า ติโต
นี่
ใช่ค่ะ
ใหญ่เติบได้ครับ
อุ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้วไปแล้วโอ
โอ้พูดไปแล้ว ไป้แล้วพูด
ได้บ้านใหม่แล้ว
ไปบาทนี่
ได้บ้านใหม่ได้บ้านใหม่อ้าวไปไปค่อยๆไปลูกค่อยๆ
เดี๋ยวนอกเลย
เด็กเด็กอีกจักอาทิตย์หนึ่งอยู่ว่าต้มนะนี่
เด้ อ
ห่วย
เออมาอ่านกินแล้วโอ้ยน้องโดนัทมาอ่านกินแล้วพี่น้องมึงที่ล่ะ
หิวเลยดิ
เออ
เดี๋ยวเราไปเก็บว่ากันแย่งถาก็น่าสัน
อืม อันนี้โฟมนะคะ ไว้ไว้ถ้าซับ
ไว้เป็นน้ำ
เออไว้ถ้าเป็นหนามให้เพิ่นเออเอาเอางาใหม่ออกมา
ครับเป็นน้ำให้เขาครับ
อ
อันนี้งาบกม่วง
ไอ้
ืม
นะคะพี่น้องนี่คือการแพ็คกบนะคะแล้วก็ล่างเพิ่นนี่จะเจาะรอบล่างเลยค่ะ พี่น้องนะคะโอ้ยปิ่งพอดีเลยเด้นี่
อืม
โอ้ตาย
นานอ่านกินแล้ว มีตายกี่ตัว
ไม่น็อกไม่น็อกครับ ไม่น็อก
โอ้ไม่ตายไม่ตายเนาะโอเคสุดยอดเลย
ยังบ่มีตัวตายเลย
บ่ใต้บ่ใต้
บ่ตายโอ้ย
เอามาจาก
บักม่วงนี่เอาไปทำประโยชน์ได้เด้อครับ
อ่า
อืม
กี่ร้อย
เอาไปเสียบกิ่งได้อีก
อันนี้อย่าเพิ่งให้อาหารเพิ่นเด้ออันเดี๋ยวมีตายอยู่ตัวหนึงน่ะลงแล้ว
มีตายอยู่ครับมีตายอยู่
เอาเอาขึ้นเด้อมันสีเน่า
ครับ
ครับ
สมว่าน้องน่าจะไปเก็บพวกเนี้ยมาถ่ายดีตัวนี่
อ่า
ไปเก็บผักกระแยงมาบานนี่
บ่พอได้ต้มดอกคือเพิ่นบ่ตายเลย
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณมากเอาเดี๋ยวไปเมืองใส่ใส่ไงค่ะพี่น้อง
โอ้ยสิต้มตัวใดบ่มัน
นี่อีกใส่หนึ่งนะครับ
โอ้มีอีก อันนี้ใส่หน่อยเป็นบ่
ใส่หน่อย
ใส่อีกใส่หน่อยอยู่บ่
อ่ามาดูอีกค่ะ
เอาลงเลย
เหลืออยู่
เฮ้ยเฮ้ยพลังบุญ พลังบุญ เฮ้ย
โอ
โอ้กบเพันงาม้แห้งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจติดต่อชัยวัฒน์ฟาร์มเด้อค่ะ
เต้นโดงเดงโดงเดงเลย
พี่น้องเด้อกบแข็งแรงอีหลีค่ะ
นี่ครับ
พี่น้องนะคะ
อ่า
มือดีเป็นมือดีค่ะ เป็นวันปล่อยกบนะคะ พี่น้องวันผ่าผอมเด้อค่ะเด้ออย่าอ่านกิ้นกบข่อยเด้อพี่
โอ
นี่นะผม
น้อง วันผ่าค่ะวันผ่า
ผักกระแยงดับเบิดแล้วครับ
พักขะแยงบ้าพักขะแยงเฮายังย่างอยู่
โอ้หุ่นเพิ่นโดดลง
เล
เออ
ยปื
อืด
ด ปาดหู มื้อนี้เป็นหมูปล่อยกบติมวนแน่เด้อพี่น้องเด้อมวนคักมวนแน่เอา
ก็เมื่อนั้นน่ะตัดสินใจเอาไหม
เออ เบิ่งมีตัวตายบ่
บ่ได้เสียตังค์มันว่าตัวเจ็ดบาทมันตัวนี้
ตัวตายก็มีครับ
ตัวตายมีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายเนาะสอง
ถ้าเราไปซื้อจังหวะที่เพิ่น ขาย
ครับไอ้บ่หลายมัน
ตัวอะ
กล้องเมื่อกี้สองตัว
ทับกัน
ไปซื้อตัวนั้นรุ่นนั้นครับ
ครับ
กล้อง
อันนี้เป็นเรื่อง
เดี๋ยว
นี้เจอตัวหนึ่งเลย
ปกติค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮาทรง
แม่น
ราคาที่ราคาพอดีกับสอง
เพิ่นเดินทางเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นก็เหงานะคะ พี่น้อง
สองบาทห้าสิบแต่
อู้
อืม
อะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกอุ้ยตัวมาใหม่ก็มี
อู้
ตัวอยู่นี่
ป่ะ
งานครับตัวใหญ่ให้เราหันเห็นง่ายถ่องอ่า
อืม อ่าอ้าวสองตัวแล้วอ่าบ่เป็นหยัง
นี่เสียหายแค่สองตัวครับ
โอเค
หรือว่า
อ้าวได้บ้านใหม่แล้วอ้าวเดี๋ยวเฮาไปเมืองกบตัวใหญ่ค่ะพี่น้องป้าเฮา
ตัวใหญ่ไปปล่อยใส่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะบ่บ่ใหญ่เลยค่ะ มา
วางสุ
มันจะพุ่งเหรอครับตัวใหญ่
นี่ค่ะบ่กบเฮานะคะพี่น้องเฮ็ดใต้ถุนบ้านค่ะ
ตัวใหญ่ปล่อยบ้างสะพุ่งค่ะ
แต่ว่าเครื่องนึงนี่ก็สิ
ตัวน้อยเลี้ยงต่อไป
น้ำฝนหอดเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ
ปล่อยบ้างสะ
กบเพชรตุปุติปิอยู่พี่น้อง้
โอ
นี่นะคะ นี่
เพิ่นเขาง่าย
เพิ่นเขาง่ายเฮาจะออกจากง่ายค่ะพี่น้องเพิ่นได้บุญหลายเพิ่นจำศีลนะคะ
แม่น เพิ่นมาเล่นน้ำเมื่อคืนผมบ่ได้นอนเลย
แม่นบ่
โอ้ห้องกันเบิดคืน
ตัวผู้กับตัวเมียปล่อยใส่น้ำกันได้ป่ะครับ
ห้องเบิดขึ้น กบหรือโตห้องเมื่อคืน
อื้อกบกบห้อง
เมีย
กบกบหืออันนี้ก็ได้ จะมาเป็นคนหนึ่งสิลูก อ่า
เขาสิใส่ทรายครับอยู่ข้างล่าง
อ่า ใส่ใส่เพื่อหยังคะซัง
เพื่อ ไอ้ใส่ทรายนี่เพื่อเพิ่นขี่น้ำจะบ่เหม็นครับ
โอ
ขี่ลง้ดิน
นี่อีกเทคนิคนึงเนาะ
อีกอย่างหนึงก็เฮ็ดให้น้ำใสน้ำ
โอ้ เอาเป็นหยังคือเอาหินมาใส่
หินนี่
แม่งกบหอย
ให้เขามาง่อยครับ
ให้เขามาง่อยน้ำก็สิใส่พร้อมเนาะ
แม่น
น้ำเย็นพร้อม
แม่นครับ แม่นมันมันเขาเอิ้นว่าหยังออกซิเจนบ่หินนี่มันคายออกซิเจนมากครับ
อืม
ครับ
แม่น
ครับครับครับ
คิดว่าเวลาลงน้ำมันสิเดือดขึ้น
เออ เอาเอาเอาพี่น้องมาเมืองมาเมืองกบกบใหญ่กบใหญ่เอาลงก่อนเอาลงก่อน
อ่า เห็นตัวใหญ่ เอาไป
โอ
เดี๋ยว
เอาไผเหยียบไว้เดี๋ยวนี่
้
บ่มีมีมันหนัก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 อ่าเรามาดูกบตัวไซส์ใหญ่เด้อค่ะเด้ออันนี้ตัวเมียนะคะป้า
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
ไงเลยตัวเมีย
โอ้ตัวเมียงาม
เบิ่งไปเนาะ
โอ้
เออแสดงว่า
กบตัวเมียเนาะโอ
สวยแห้งอันนี้คัด้
ผมยังไม่ได้สม
สีทองเลย
คัด เพิ่นคัดให้
นี่ครับ
โอ
ทุกเจ้าเด้อ้ค่ะ พี่น้องเด้อคัดให้ทุกคนเด้อค่ะ
ใส่หนาเจ้าเนี่ย
อืมครับ
โอ้ยอีหลา
โอ้ยไข่ได้นี่ครับนี่ไข่ได้นี่
อีหลาอีหลาอีหลา
ไอเต็มท้องเลย
ฮะ
ไข่เปล่า
แม่นไข่
โอ
แม่แพ้ดีเด้อ
ต้องไป้ใส่ฟู
สุดยอดเลยนะคะ
ไปลูกบานนี่
พี่น้อง
จักโตค่ะในร่างนี่
ตัวเมียอยู่ไหนฮะ
อ่าอันล่างนี่จักสักโตคะ
สอง
สิบ
สิบสิบตัวบ่
สิบ
บอล
โบแมนสิบดอกนี่
อืม
เมียสิบเจ็ดเมียสิบเจ็ดตัวน่ะ
โอ
สิบเจ็ด้ อายุสิบเจ็ดบ่คะเมียสิบเจ็ด
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เมียสิบเจ็ดคน
เจ็ดสิบเจ็ดคน
สิบเจ็ดคน โอ้ยนึกว่าอายุ
โอ้โดดไปแล้ว
โอ้ยไปแล
ไป้แล้วมาพ่อหมูไม่หวานใหญ่ก็หมู
วสดชื่นสดชื่น น้ำเย็นดีขนาดพี่น้องเพราะว่าข้างล่างเฮาเฮาปูทรายนะคะ ปูด้วยทรายนะคะ พี่น้อง
อ่ามันนี่ตัวผู้ผู้ เนี่ยสิปล่อยน้ำกัน
ปลอดภัยเมื่อทุกตัว
ปลอดภัยหมดทุกตัว
สิบเจ็ดตัว โอ
อู้เขา
้ย
รับรอง
เขาเขาปล่อยไว้เลยเป็นหยังย่ามเขาสีแบบไปขยายบ้านน้องคอยมาแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียบ่
หัวคุณมุดเขานี่ว่าได้แท้แล้วครับ
อย่าให้ดิล่ะ
โอ้ยตัวใหญ่แห้งพี่น้องเพราะ
ไป
เอา
ว่ามันบ่มีหม่องไว้อะนะลูก
ครับ
เอาเนี่ยเลย
เพราะคอยเพราะว่าเขาเราสามารถแยกได้อยู่ตัวผู้ตัวเมีย
แยกได้ครับ
เนาะเอาใส่เลยสัน
แม่น แยกได้เพราะว่ามันตัวหน่อยก็ตัวใหญ่ตัวผูตัวหน่อย
จำได้ จำได้ตัวผู้ตัวเมียนำบ่
เขาจะมีปล่องเสียงกับไม่มีปล่องเสียง
อ๋อ ควบหูใหม่
โอ้
ขอโทษครับ
เริ่มแล้ว
ขอโทษที่เร่งแม่น
เอื้อ
โอ้
เขาเขาตัวที่เร่งแม่นคุณ
เอามาเบิ่งนะครับ
อันนี้คือตัวผู้บ่บัดนี้
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียโอ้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 กระโดดกระโดด
โอ้แข็งแรงโอ้แม่นี่
โอ
ใส่จับมึงตัวไหนมีพลัง
้
อ๋อติโถเบิ่งนะ
บุญ
โอ
ไหนไหน้ มีอยู่บ่พลังบุญใส่
เอาให้ไหมเอาให้ไหม
เอาให้ไหมไหมไหม
ใส่ใส่พลังบุญเนี่ยว้า
คุณต้องสัมผัสได้นะครับ ถ้าถ้าคุณบ่มีบุญบ่มีพลังบุญก็สัมผัสบ่
เป็นจังได
ตัวนี้มีอยู่บ่นี่ตัวนี้
ได้จับเบิ่งเลยครับ
จับเบิ่งจับ
ปูดปูดนั่น
โอ้
เฮ้ยต้องต้องเอาเหล่าขาวกับน้ำเปล่าเว้ย
โอ้ยเหมือนยังเมาเบียร์เลยสามเลยสามแก้ว
เป็นการปล่อยกบที่ที่เฮฮาปาร์ตี้อีหลีค่ะพี่น้องมึงเที่ยกระโดดจ้วงจ้วงเลย
โหกระโดดออกไปเลย
เพื่อนเพื่อน
เออ
ปล่อยเขากระโดดออกเบิ่ง
เห็นมันก้มกัน
เออ
ตัวตัวเทิก
คือความเร็วจ้ะ
อ่าเห็นอยู่
ก้มเพราะว่า
เอาเขารักกันเนาะเขารักกันเนาะ
ว่าเพิ่นเพิ่นให้คู่ได้
มาโมเม
เขารักกัน
จมหรือเปล่า
อะไรคือโคม
เออ อะไรคือโคม
นี่ค่ะพี่น้องดู
อ่ะ
เออ เอาขึ้นมาเลย
เหลือตัวไหนอีก
กบโคม
เดี๋ยวไปอยู่หัน
ปลอดภัยเมื่อทุกโตวร่างนี้ร่างที่สอง
ปลอดภัยทุกตัวเด้อค่ะเด้อขอบคุณชัยวัฒน์ฟาร์มนครพนมเด้อค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ครับ
เด้อ
นี่ครับ
ใจดีแห่งอู้เป็นคัดไห้วิสูงงามเด้อพี่น้อง
อ๋อบานี้ตัวผู้เด้อครับบานี้
ผู้สิบเมียสิบตัวนี้มาทำกัน
ยี่สิบ
ตัวนี้ผู้ผสมเมียเนาะนี่
เพอเพ
ผู้
ผู้
อเพอเพ
สิบเมียสิบ
สิบเมียสิบ
อมือเลี้ยง
อ่า
ครับ
นี่ไข่ได้นี่ครับ
บ่
ไข่อันนี้
นี่ครับ
เขาต้องแยกออกมานะเฮาสิพอ แต่ว่าเฮาบ่มีสถานที่นะคะพี่น้องก็เลยต้องเอาตาม
เปิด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  เปิด อู
สะดวกเฮานะคะ
้
เพอเพอนี่นี่
นี่ นี่ตัวผู้ครับ
แอนจัดส่งได้ดีมากนะคะ
ตัวผู้เพิ่นสิแข็งแรงนะครับ
เออ เพิ่นส่งเมื่อวานฮอดมื้อนี้ค่ะ
ผู้แข็งแรงไง
พี่น้องนะคะ
เบิ้งไง
ตัวอ่านกินล่ะแม่นบ่
มึงจะไหนตัวผู้ตัวแม่
นะไงเบิ้งพ่อมัน
น่า
เอ้ยพลังบุญเนาะ โอ้ยนอสูเอ้ย
มุดคอ
คักคักโอ้ยดอ
ใส่พลังบุญหลายครับ
เออ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ยเนาะโอ้ยค่าคอเลย
ค่าข้อ
ห้าข้อเลย
อืมเขาหูผัดเผ็ดนี่ล่ะสองอย่างแม่นบ่
อ้อมอ้อมเอาตัวแม่ไข่หลายๆเนาะ
กัน
เออ
กันพัดในกระดูกมันขาดแข็ง้
เอ ย
ดูมันแข็ง
เอาเอาพลังบุญให้อีกเนี่ย
หานั่งบุญอ่ะ
ให้สัมผัสเนี่ย
เฮ้
น่าจะมีบุญนะครับ มีบุญแล้ว
ยดอกโอ
แข็งแรงหมดทุกโต
้
ผูสิบเนี่ยสิบครับ
ค่ะ
เขียวๆน่ะ
ติดต่อชัยวัฒน์ฟาร์มนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้พันธุ์กบที่แข็งแรง
โอ้กระโดดออกโดงๆเลยค่ะทุกคนโอ้
สมบูรณ์มันทุกตัวครับ
สมบูรณ์ทุกโตเลยค่ะพี่น้องงาม
เออกระโดดออกจาก
ตัวผู้ก็พร้อมสมอยู่เพราะว่ามันแข็งแรงครับ
แห้งนะคะเด้อ เอียก็ตัวสีสมกบ
เออ
เอา
หมายถึงหมายถึงเจ้าของบ่ครับตัวผู้ความสูง
หมายถึงเจ้าของนะบอกเฮ้ เนาะอันนี้เดี๋ยวก็เอาผักบุ้งแก้วค่ะมาปลูกให้เพิ่นค่ะ เพิ่นจะได้อยู่ได้สดเนาะเดี๋ยวสิพามาเมืองบอนี่อีกค่ะ อันนี้น้องน็อตชาวสวนยุคเก่าโอ้เฮ็ดสวนแล้วเลยเป็นยุคเก่าอืม
แกวีซ่าแล้ว
เนี่ยวีซ่า
แกวิชา อันนี้เป็นบอที่
โอ้มันสน
ใส่บกระจกพุดค่ะพี่น้องใส่กระจกพุดเป็นยุคเก่าค่ะพี่น้อง
แม่นครับ มื้อแรงเนี่ยมันสิห้องคักเลย แต่ว่าห้องอยู่น้องพุ่นบ่แข็งนี่ครับ
เพื่อที่จะ
บ่
อืมเมื่อคืนนี้มันห้องตัวผู้ตัวแม่มันก็ห้องอออออตัวผู้ก็
นี่นะคะการ
ห้องไปอะมันก็สิ
เลี้ยงโอ้
แม่น
ชิน
ที่จริงตอนแรกปีที่แล้ว
มันก็สิ
แม่มันห้องคนละเสียงกันเลยครับ
อยู่ว่ะ
น้องป๊อกเพิ่นใจดีนะคะชัยวัดฟาร์มนะคะ
อยู่ก็แม่
คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่ส่งกบมาให้ลูกสาวเลี้ยงค่ะ
อืม
ขอบคุณน้องป๊อกนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันที่นครพนมชัยวัดฟาร์มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ